โอเค เฮ้ยวันเกิดพี่แดงเขาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
25 กรกฎาคม
25อายุเท่าไหร่แล้วแดง
39
39แล้วนะจะ40กว่าแล้วนะอยู่กับพี่มาก็หลายปีนะครับเป็นน้องที่รักอีกคนหนึ่งนะครับทำงานร่วมกันสู้งานตลอดคนเนี้ย แดงก็โตขึ้นนะครับใจเย็นๆหน่อยนะ
ไม่
พูดอะไรก็
ธรรมดาพี่ผมไม่
ไว้
มีปัญหาแล้วครับ
เจ๊งพูดอะไรก็ ไม่มันโตขึ้นอ่ะก็คิดอะไรก่อนทำ
ธรรมดาพี่ธรรมดา
คิดอะไรก่อนพูดนะครับจะอยู่พี่ไปนานๆนะพี่รักทุกคนอ่ะไม่มีอะไรให้นอกจากซองขาว
ครับ
นี่ขอบคุณครับไอ้เอาไม่นี่สตอแดงนี่เป็นคนที่ไหนนะ
บ้านเกิดอยู่กระบี่ครับ
กระบี่เป็นคน
แต่โตที่ภูเก็ตครับ
ว่าคนใต้คนใต้คนใต้อ่ะแต่ของนี่เราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้อ่ะนี่เลยสตอนี่
เดี๋ยวโดนส่งกล่องไปเนี่ย
ไอ้
โดนส่งกล่องอ่ะ
เป็นสิ่งที่เองอยากต้องการ
อ๋อโอเค
เองต้องการนะ
โอเค I think so
โอเคครับ Happy Birthday ก็สูงมากอยู่พี่ไปอีกนานๆสวัสดีครับไปพักผ่อนกันได้แล้วลุยกัน
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
thank you น้องเลิฟ